ขอเริ่มเรื่องราวเกี่ยวกับคางุยะหญิงสาวที่มาจากต่างแดนและต่างโลกนะครับ เธอนั้นมีจุดมุ่งหมายที่มากับโลกมนุษย์ก็เพราะว่าเธอเนี่ยต้องการกินผลปีศาจที่อยู่บนต้นไม้อายุยาวนานหมื่นล้านปีนะครับผมซึ่งมันโตมายังไงกูก็งงเหมือนกันนะครับ ซึ่งต้นไม้ต้นนี้ก็คือเป็นต้นไม้ปีศาจนะครับผมซึ่งมีทำใครกินปุ๊บจะกะมึงเพิ่มโตอลังการงานสร้างบอกแค่นี้ และสถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นดินแดนอิงะงาคุรินะครับผมซึ่งมีสภาพแวดล้อมอุดมสมบูรณ์เหมาะกับแก่การปลูกข้าวปลูกนาปลูกอะไรได้หมดก็คือโตขึ้นแน่นอน ซึ่งก็เหมาะแก่การทำเกษตรกรนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าการที่มีแคว้นแบบเป็นเลิศดีตระกูลชัยอุดมสมบูรณ์พร้อมกินอิ่ม ผู้คนหลับนอนสบายก็คือเป็นผลดีต่อกับประชากรนะครับ แต่ก็คือเป็นผลเสียของประชากรก็คือทำให้มีแคว้นอื่นๆต้องการที่จะมาบุกเอาแผ่นดินนี้ไปนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าแคว้นโซคุนนี้เนี่ยก็ต้องมาสู้กับแคว้นซาคุงิเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับกรุงศรีกับพม่านั่นแหละเออ และพวกครองเมืองครองตารางของซาโนกุจิก็คือเทนจินั่นเองนะครับ ก็คือสามารถครองไม่ให้เกิดสงคราม เกิดการต่อสู้สงครามในระหว่างแคว้นระหว่างสองแคว้นนี้กันได้นะครับ มึงประคองกันท่าไหนวะ โดยที่เขาไม่โจมตีมึง ในเวลาต่อมาคืนสิบห้าค่ำแรมสามบวกกับสามเป็นแรมหกนะครับผมก็ได้มีคางุยะโผล่ขึ้นมานะครับ เนื่องจากมาจากดาวไหนกูก็ไม่รู้โผล่มากับแสงสีขาวอย่างกับหลอดอย่างกับหลอดไฟนีออนก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ได้ตกสู่พื้นดิน ซึ่งก็ทำให้ตระกูลของเทนจิสงสัยนะครับว่านั่นมันเป็นผีกระสือหรือผีกระโหงนะ มึงช่วยไปดูหน่อยสิ ซึ่งพอไปเจอปุ๊บเกือบเจอหญิงสาวเทพธิดานะครับ ตัวใสไวยขาวนะครับ จึงกลับพามาตัวให้กับเทนจินะครับ เทนจิก็สงสัยนะครับว่าเจ้าเป็นหยัง ซึ่งในขณะนั้นเองก็เทพธิดาก็ใช้มนต์อสูรโลหิตนะครับผมก็ได้สลบไป จากนั้นก็ทำการล้างสมองก็คือเทนจิจำอะไรไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครนะครับ ด้วยความที่เทนจิจำไม่ได้สมองมึนมัวว่าใครไอ้อีนี่มันเป็นใครนะครับ ก็เลยจับทำเมียวันรุ่นวันรุ่งขึ้นเลยก็เป็นได้นะครับ ซึ่งเทพธิดาก็มาอยู่ในคฤหาสน์ของเทนจินะครับผม ซึ่งก็ทำพิธีรดน้ำดำสวงกันอย่างดิบดีนะครับ แล้วก็เข้าบ้านเข้าหอกันแยกย้ายเข้าหอ ถึงแม้ว่าเคนหมวยเนี่ยจำอะไรเรื่องราวอะไรไม่ได้ที่เกี่ยวกับการเจอหน้าเจอตาของคางุยะในครั้งแรกนะครับผม เธอเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้ทำการดูแลพิทักษ์ใจของคางุยะอย่างดิบดีโดยส่งไอ้คนรับใช้ฝีมือดีให้ไปดูแลนะครับผม ซึ่งพอไปดูแลปั๊บก็ทำการเคารพน้อมฟ้าเคารพฟ้าดินเลยนะครับผมก็คือก้มกราบขอขมาลาโทษอภัยทาสด้วยนะจ๊ะ ซึ่งผัวอย่างเรนจิเนี่ยก็นัดประชุมองค์กรกันนะครับว่าหารือแนวโน้มเกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือสงครามเย็นอะไรประมาณนี้ ส่วนเมียเนี่ยก็ทำหน้าที่อดิเรกก็คือมองต้นไม้ เฉยๆ เอาง่ายๆ ซึ่งการกระทำของคางุยะไม่ใช่เรนจิเขาไม่รู้นะครับ เคนจิเขารู้นะครับผมก็เห็นเมียชอบผัวก็เลยสนองก็ยืนมองกันด้วยทั้งสองตัวนั่นแหละนั่นแหละ ก็นั่งนับดาวมองต้นไม้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ถึงแม้ภายนอกหรือภายในเนี่ยคางุยะเราก็มีความรู้สึกแบบเฉยชาไม่สนใจใครแต่ในใจก็คือ เขาสนเทนจินั่นเองส่วนเทนจิก็คอยดูแลเอาใจใส่เป็นดิบดีนะครับผมไม่มีสุข เคนจิกับคางุยะก็มีจุดมุ่งหมายน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับนั่นก็คือต้องการให้เป็นสันติภาพของโลกนี้เป็นที่หนึ่งก็คือ โรคภัยไข้เจ็บมีไม่ขาดสาย มีหลายสายก็ไม่ขาดใจ หนำซ้ำสองคนนี้ก็ยังให้คำมั่นสายันสัญญานะครับว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับผมซึ่งสองคนนี้ก็ รักกันขึ้นมาแล้วนะครับผมด้วยการโอบอ้อมอารีน้ำหนึ่งอยู่ด้วยกัน นะครับ แต่ใครจะพอไปรู้ครับว่าน้ำสองคางุยะเราท้องเลยนะครับซึ่งพระเอกเราก็ยังไม่รู้นะครับอย่างเทนจิเราก็ยังไม่รู้ว่าเมียตัวเองเนี่ยท้อง ในเวลาต่อมาครับแคว้นกาโนะคุนิเนี่ยก็ได้มาเผชิญกับแคว้นซาโนะคุนินะครับซึ่ง เจ้าของแคว้นซาโนะคุนิก็คือเทนจิเทนจิก็ได้ประชุมเกี่ยวกับซาบุนะครับว่า มีเรื่องอะไรกันทำไมถึงมาที่นี่ซึ่งซาบุก็บอกว่าเขาจะมาขอแคว้นบางส่วนคืนนะครับผมที่เมื่อก่อนนี้แคว้นกาโนะคุนิเคยเสียให้กับแคว้นซาโนะคุนินะครับมีการ return ฟันด้วยเหรอวะ มีการ return เอาของแผ่นดินคืนอย่างกับ มาคืนของเสียกูว่ามันมีด้วยเหรอวะ และเมื่อซาบุที่มาจากแคว้นกาโนะคุนิไม่ได้เห็นท่าทีที่ว่าเทนจิจะให้แคว้นนี้มาให้เขาก็เลยปล่อยของปล่อยคำหยาบจากปากนะครับว่าหรือจะเอาเมียมึงมาเป็น ข้าเชลยศึกให้กูไหมล่ะซึ่งเทนจินี้เราก็ทำใจแบบได้แต่ทำใจอดอั้นนะครับเพราะว่าเขาไม่สามารถโมโหให้ ปะทะคารมจนเกิดสงครามได้นะครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนครับว่าแคว้นของซาโนะคุนิไม่สามารถสู้กองกำลังรบที่มาจากแคว้นของกาโนะคุนิได้แม้แต่น้อยนะครับผม เทนจิเราก็ทำได้แต่กัดฟันจนฟันหลอนะครับจนฟันเคล็ดไปหมดแล้วว่ากูจะทำอย่างไรดีเขาก็เลยชะงับอารมณ์แล้วก็ใจเย็นๆมีสติเพราะว่าไม่อยากให้เกิดสงครามกับโลกใบนี้ เพื่อสันติภาพของโลก ในเวลาต่อมาครับระหว่างกาโนะคุนิกับซาโนะคุนิเนี่ยก็ได้ร่วมมือเดินทางทำแคมปิ้งกันนะครับเดินทัวร์อย่างกับทัวร์จีนเลยก็ว่าได้ก็คือไปสำรวจป่าในนั้น และในขณะนี้เองก็ไอ้ซาบุเนี่ยที่มาจากแคว้น กาโนะคุนิเนี่ยก็ได้ไปหาเมียของเทนจินั่นเอง ซึ่งซาบุมันก็บอกใส่เมียของเคนจินะครับว่าจงพลีชีพเพลียกายมาให้ข้าซะดีๆนะซึ่งในขณะนั้นเองคายะเราก็ไม่ยอมนะครับก็ทำการใช้เนตรสีขาวปลิวกระจายหมด เมื่อซาบุเห็นว่าไอเนี่ยทางฝั่งกำลังทหารเขาไม่สามารถสู้กับคางุยะได้ก็จึงกลับบ้านแล้วก็รีบไปไถเงินไถนาให้กับเทนจิรู้นะครับว่าเขาเนี่ยถูกเมียมึงเนี่ยทำร้ายถ้าเกิดไม่อยากจะมีเรื่องจงส่งข้อสัญญาตามนี้มาซะ โดยซาบุเขาก็ได้บอกไปนะครับหนึ่งต้องการที่จะต่อสู้กับกาโจคุนิระหว่างซาโนะคุนิไหม สองหรือจะยอมเลือกให้เมียเจ้าเนี่ยมาเป็นข้าศึกเชลยเพื่อปกป้อง ผู้คนถ้าเกิดไม่อยากให้ผู้คนตายซึ่งก็ทำให้เทนจิเราคิดหนักคิดเหี้ยอะไรไม่รู้เยอะแยะนะครับสุดท้ายนะครับไปเลือกเมียให้เมียถูกฆ่านั่นเองนะครับเพื่อปกป้องผู้คนจากหมู่บ้านไม่ให้ถูกโจมตีจากกาโจคุงินั่นเอง เทนจิกูนี่แบบโอ้โหความคิดอย่างกับอบต.เป็นนายกสมาคมของแคว้นได้ไงวะเนี่ยโอ้โหยอมเสียเมียให้ข้าศึกสุดยอด ซึ่งในวันต่อมาผู้คนที่อยู่ในฝั่งกองทัพของซาโนะคุนิกับกาโจคุนิก็ได้ร่วมมือกันล่า คางุยะนะครับที่เป็นแฟนสาวของเทน จินั่นเองนะครับผมไม่อยากจะเชื่อสายตาจริงๆก็ได้ทำการยิงธนูหนึ่งร้อยดอกขึ้นฟ้าไปแล้วก็ลงมาปิ้วๆๆจนทำให้คางุยะเราบาดเจ็บซึ่งคางุยะในตอนนี้เราไม่สามารถใช้พลังได้นะครับเพราะเนื่องจากอยู่ในแรมขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะครับผมเดือนปีมะแม แต่ก็ได้มาพร้อมกับค่ารับใช้ที่พร้อมกับพลีชีพพลีกายให้กับคางุยะนะครับสมแล้วที่เคนจิเขาเลือกมาแต่เคนจิเราเสือกทิ้งเมียไงเออประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละนี่แหละตำนานรักหน้าประตูคลองหลวงไอ้เหี้ย ในระหว่างการหลบหนีของคางุยะนะครับผมหลบหนีไปหลบหนีมานะครับผมคันน้ำแตกนะครับก็คือเธอนั้น มีครรภ์สตรีมีครรภ์อยู่นะผมก็คือท้องอยู่ซึ่งในขณะนั้นเองเมื่อแม่บ้านเขารับรู้เสร็จปุ๊บเขาต้องการที่จะไปบอกกองกำลังรบบอกว่าคางุยะเนี่ยเธอเขาท้องอยู่หยุดการโจมตีก่อนนะครับแต่แม่งเสือกไม่หยุดนะครับก็ได้การก็ได้ทำการยิงโจมตีมาที่ ของแม่บ้านนะครับจนทำให้แม่บ้านเนี่ยเสียชีวิตลงโอ้โห สุดๆเมื่อคางุยะนั้นเขาเห็นผู้หญิงคนรับใช้ของเธอเนี่ยได้โดนลูกศรธนู ลูกรักยอดเดียวครับโจมตีที่ท้องจนทำให้เสียชีวิตคางุยะเนี่ยจึงรีบเข้าไปหาต้นไม้ปีศาจนะเพื่อจะกินผลไม้ปีศาจซึ่งในขณะนั้นเอง ก็ทำให้จักระเธอเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับผมแล้วร่างกายเธอก็เปลี่ยนเป็นปีศาจมนุษย์ต่างดาวจากนั้นก็ทำการเบิกเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นภูผาราตรีสิบสามขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ จากนั้นก็ทำการอ่านจันทานิรันดร ซึ่งบ้านเธอเนี่ยไม่ได้อยู่อุดรก็อ่านจันทานิรันดรได้เหมือนกันนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับภาคอะไรเลยซึ่งพอเธออ่านเสร็จปุ๊บก็จะมีต้นไม้แยกร่างเป็นหลาย รากเลยนะครับผมก็ทำการดูดกินมนุษย์ทั่วแคว้นเลยจากนั้นเธอก็จะบอกว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเลี้ยงลูกสองคนนี้ให้เติบโตเองโดยจะ นำพาความมุ่งมั่นสันติภาพของโลกนี้ปราศจากจากสงครามนะครับ ซึ่งเทนจิตอนนั้นเราก็คือ ได้ถูกต้นไม้ปีศาจกลืนกินด้วยเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคางุยะ และนี่ก็เป็นเรื่องต้นกำเนิดของคางุยะนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้า มือที่สามก็คือเป็นเกี่ยวกับ วงการวางแผนทำให้โลกนี้ปั่นป่วนจนทำให้คางุยะต้องกลายร่างแล้วก็ฆ่าสามีคนที่รักของตนเอง เป็นหน้าที่สลดหดหู่มากเลยก็จบไปแล้วนะครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ